สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ แม่ขาวจากอันนี้จากคลิปต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ ต่อจากคลิปนั่งจอบฝนอยู่บ้านนั่นล่ะค่ะ พี่น้อง แม่ขาวนั่งจอบเบิ่งฝน ถ่าเบิ่งฝนนั่นอยู่ฮอดตี 4ค่ะ พี่น้อง บ่ตกค่ะ พอรินๆนี่ล่ะ ก็เลยพากันออกมาสวนค่ะ สิมากรีดยางอีกค่ะพี่น้อง ตามแม่ขาวมาเบิ่งจ้ะ ว่าสิได้บ่ สิได้กรีดบ่จ้ะ สถานการณ์แบบนี้สิได้กรีดยางหรือบ่ ตามแม่ขาวมาเลยจ้า ตะวอนกำลังฝนมีดให้อยู่ค่ะพี่น้อง เตรียมตัวกรีดค่ะ เพราะว่าฝนบ่ตก แต่สถานการณ์หรือว่าอากาศก็บ่เป็นตาน่าไว้ใจปานใดดอกพี่น้อง แต่มันจำเป็นต้องกรีดค่ะ เสี่ยง บ่กล้าเสี่ยงก็คือสิบ่ได้นั่นนะ ลองเสี่ยงลองเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งว่ามันสิได้ส่ำใดจ้า แม่ขาวพาเบิ่งต้นยาง ต้นยางก็แห้งอยู่จ้ะพี่น้อง มันบ่เปียกจ้ะ ฝนพอรินๆนี่แหละจ้ะ มันเลยบ่เปียกค่ะ ต้นยางแห้งกรีดได้อยู่ค่ะ พี่น้อง 6 โมงเช้าค่ะ กรีดได้นิดเดียว กรีดได้ครึ่งเดียวค่ะ เซาแล้ว ผู้รับเหมามาแล้วจ้ะ ตอนเฮาตื่นมาว่าสิมากรีดนั่นมันก็ 70 เปอร์เซ็นต์ ตี 5 6 โมงนี่ก็ 20 หนึ่งเด้ โอ้ย ก็สิกรีดยางถิ่มซุมื้อซุมื้อโพดดอก พุ้นน่ะ ทั้งลมทั้งฝน ข่าวมันวางใดเกาะ ข่าวฝน
24
25 เต็มๆ เนาะซั่น ว่าก็ว่าตกมาเดือนนี้แล้ว ก็ว่าฝนมันลงทางใต้แล้ว ทางอีสานใต้ ทางพุ้นไปพุ้นแล้วนั่นนะ ว่าทางเฮาก็คือพอสิได้อยู่ดอกติ ว่าซั่น เบิ่งมืดเข้ามืดเข้า 6 โมงเช้า แต่ว่ามืดเข้ามืดเข้าบาดนี้
ถืกแต่หางมันเนาะ
โอ้ย ขนาดถืกแต่หางกัน กรีดยางถิ่มซุมื้อซุมื้อเอาโลด ยางกรีดตั้งแต่ตี 4 พี่น้อง กำลังได้ส่ำนี้ล่ะ สิหยอดก็บ่พอเป็นตาหยอด ฝนก็ตกเพราะฝน มันก็ยังย้อยบ่เซาอยู่นั่นนะ สิหยอดน้ำกรดก็บ่เป็นตาหยอดน่ะพี่น้อง นี่ล่ะ พี่น้องจ๋า ชีวิตเกษตรกรชาวสวนยาง หน้าฝนก็จะลำบากจั่งซี้ล่ะค่ะ เฮ็ดงานก็บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ราคายางก็บ่ดี ราคายางก็ตก หนำซ้ำตอนหน้าฝนนี่เฮาก็เฮ็ดเอายากแบบนี้ล่ะค่ะ กรีดแล้วก็สิบ่ได้ กรีดไว้หลายเติบอยู่เด้พี่น้อง จากตี 4 ฮอด 6 โมงเช้ากรีดได้ครึ่งสวนอยู่ ก่อนมากรีดก็นั่งซอมฝน มาฮอดกรีดแล้วก็นั่งซอมฝนอีก เริ่มตกแฮงขึ้นแฮงขึ้นแล้ว หยอดก็บ่พอสิหยอดเอานี่นะ คนก็สิว่าเฮาเป็นบ้าเนาะ กรีดยางใส่ฝน เออ พายุเข้าคักๆ ก็พากันไปกรีดเสย ย้านตายแต่บ่ได้ คนคือสิว่า จอบดนเติบพี่น้อง ยังตกบ่เซาค่ะ เป็นอันว่าคลิปนี้แม่ขาวขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมคลิปเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า